ไหนก็ไปเลย
ศูนย์เลยเฮ็ดใส่เลยศูนย์
เอา ไปดิไป ไป
ไป
ไปเลย โดนแล้วครับ นุ่นเกลงนุ่น เอาอ่ะเอาเองจะไปยังไง เอา
อ้าว
เอาเอา
ไม่
คนซื้อนุ่นนี่ครบบ่ได้เลย
เขาไหนแล้ว
ต้องห้องไหอีหลี
คนชื่อนุ่นคบไม่ได้เลย
ห้องไหอีหลีเลยเส้นทิฏฐิแม่ง
ร้องอ่ะ
จ้าสวยๆก่อนจ้าน้องสวยๆก่อน
ไอ้ตีจะไปส่ง
เขาถอยลงมาแล้วน่ะ
เขาเอารถเขาถอยรถอยู่แล้วแล้วยกขึ้นเด้อเขาไปส่ง
ดื้อจริงๆเลย
ว่าโทรมาด่าที่เนาะ
ทีมงานเจ๊จ๋าก็เยอะเหมือนกันเด้อ
เอาไห้อีหลีตัวนั้นเดี๋ยวคืนนี้อกหักเด้อ
อีหลีแหละ
เด็กหน่อยเนาะ
น้องแม่น้องหลาน
คนยังเด็ก
ไอ้อ้วน
อย่าร้อง เมื่อเที่ยงก็ร้องไห้ในรถ
แล้วร้องทำไม
เขาเป็นนักสี่สไตล์เขา
ฮะ
เขาอยากกลับบ้าน
ร้องทำไม
พี่แกล้งหนูทำไม
ฮะเอ็งร้องทำไม
ไปยกรถซอยขึ้นซอยกัน
เอ็งเป็นไรร้องร้องทำไม
ดีใจพี่สิไปส่ง
ฮะ
ดีใจพี่สิไปส่ง
พี่บอกไปหอดหน้าบ้านสุกมอไซค์ล่มแม่หนูขี่รถล่มมาซื้อรถเก๋งให้หนูได้มาสิ
ดูร้องไห้เฉยเลย
อืม
ไปได้
ได้ไปเป่าหูให้ไม่อยากเลย
ดูอะน้ำตาไหลอะ เอ
อีหลี
ไป้ตีนู่นเลยไปตี
ย ไอ้นุ่น ไอ้ทำอะไรมันดูมันร้องไห้เลยเนี่ย ฮะ ไปดูมันดิ
โอ๊ยเจ็บอ่ะ
ไปดูมันดิดูมันร้องดิ ไปโอดิ
ไปก่อนอย่าไปตาม
โอ้โหไม่ร้องเลย
ตบ
รอรอขยันขยัน
ตัวไปเจ้าเลย
ดูมันร้องจริงๆ
ผู้บ่าวลาวรอรอขยันขยัน
เชื่อสวยสเปล่า
เออดู
ไปยกมือขึ้น
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวถามเหตุผลก่อนทำไมถึงร้องไห้
ใครแกล้งน้อง
ไอ้นุ่นแกล้ง ไอ้นั่นแกล้ง
เอ้ย
เออ
นุ่นทำไม
อ้าว
ไปยกรถไฟมา
ดูมันร้องไห้เลยนุ่นเก่งเอากุญแจมอไซค์มา ร้องไห้เลยอ่ะ
ไหนไหนรถคันไหน
ไปยกรถที
ไปโยนรถ ที่ถือหมวกกันน็อกหน้าหมอบ
เอ้ยไอ้นักกูมูนี่
เออ
ได้มาเลยขี่ประตู
ทิกเกอร์ยกคนเดียวก็ได้แล้ว
เธอหน่อยเดี๋ยว ผมไม่ต้องโยนหรอกนะ
ร้องทำไม ร้องทำไม ร้องไห้ทำไม ใครทำน้อง โอ้มอไซค์คันเดียวคือโยกหลายคันโอ้หลายคนเถอะ
พี่น้องขึ้นร่องกันยังจับคือเก่านะแล้วตัว
ไปไปจับมอไซค์เด้อมันจะล้ม
พี่ไปส่งพี่ไม่ได้ให้นั่งข้างหน้านะพี่ให้นั่งขับรถ
ดีก็เรานิดนึงเนาะ
ร้องไห้เลย คนน่ารักขนาดร้องไห้ยังน่ารักเลยดูอะ
เอาใส่หมวกกันน็อกไหม ใส่หมวกกันน็อก
ขนาดน่ารักขนาดร้องไห้ยังน่ารักอะคิดดูเบอร์
ใส่หมวกกันน็อกแล้วจับรถ
ไปจับมอไซค์นะมันจะตกรถ
ไปจับรถ
หน้า
เร็วเขาไปส่งนี้เขายกมอเตอร์ไซค์ไปส่งเฉยๆแล้วก็ให้จับ
โอ้ย
หน้าสี่หาลอยไรรถเกี่ยวสามคัน
อืม
มอเตอร์ไซค์ห่างคันหนึ่ง
โปรโมทก็โปรโมท
ลูกเท่าแก่ด้วยนี่
อืม ลูกเจอยากไรยังไงเบิด
อืม
ขนาดไอสิบสาม Pro Max ยังได้เลย
ไม่ยกเว้นรถเก๋ง
เนาะ ยกเว้นรถอุ้ยไม่ไม่แน่ เดี๋ยวรถเก่งเขาก็ตามมา
ผู้ใดมาก
แม่
หรือว่ารถออกแม่หรอ
ปิดท้ายให้เขาอ่ะเกอ
บ่ไปจบข้างนอกก่อน
ล้างรถโอ้พี่ล้างรถตอนนั้นพี่ล้าง
เชือกไม่มีป่ะ ป๊อกป๊อกเอาเชือกแดงไง
ไม่ต้องผูก นุ่นจะจับไว้อยู่
ป๊อกป๊อก
แล้วชื่อแดง
แล้วก็นางให้
ให้
เชือกแดงอยู่ตรง
ได้มันที่หอดบ้านนี่
เออ
ยากอีก
ไม่บอกโอ๊ย
แม่เขาก็สิมาแกล้งลูก
กูขับมาแล้วแล้วกันแล้วเนาะให้มากูมาจับรถอีก
เชือกแดงผ้าใบอะไรมัดผ้าใบไว้
ไม่มันมีอันหนึ่งที่อยู่ข้างนอก
ไม่เชื่อ
ฮัลโหลค่ะ
โอ้โห เฮียนี่เด็กฝรั่งเฮีย
อืม
ฝรั่งพระราชทานเพิ่นว่า
อยู่ลูก
ฝรั่งพระราชทานกับแมนฝรั่งพระราชทาน
มันก็มาล้างรถตรงนี้แหละเชื่ออีก
ก่อนจะออกไปจังนั่ง
เออเริ่มเล่า
มาล่างยังนี่
ล้างทำไมพี่ตีรถหนูอ่ะยังไม่เคยล้างเลย
มันบล่มเลย บล่มหรอก
ยังมาอยู่
อันหยังมัดกับมัดโลดเปียง คุณแม่เสือกฟางอันแม่เห็นบ่อยุ่หมองพานไทยเห็นไหม พานไทยอะน่ะ เห็นบ่ เชือกฟางอยู่พานไทยนั่นน่ะ
น่าจะไปผูกคอตัวเอง
เชื่อนี่บอ
แม่แม่
เอาอย่าให้ผูกคอตัวเองหรอเส้นไหน
จ๋าแม่เขามุด อันมุงนอนในเล่าหรอแม่นี่
เมา
โอ้ยบ่แม่นเด้บ่บาปเฮาเถอะ
เรื่องนี้ ไม่หน่อยหูจักดีเนี่ยเอาไปยัง
มันยางเขาเฮียนมาถือเลยแม่
รถคอกกล้วย
เออไม่หน่อยหูจักดีนี่
คอกกล้วย
มันยาวไปทางไหนก็อ้าวมูยกไข่มูยก
ป๊อกยังไงป๊อก
<laughs>
ไข่งานมูยกไข่
ต่อกินจนดากขาดน้องไม่เห็นเขาว่าดิ
เงินบ่ได้เสียเงินจักบาทยัง
ต่อจนดากขาดเอ
อาศัยยางอมงานเมาพอดีอ่ะนะ
อย่างไปหมองนั้นย่างไปหมองนี้วะ
เดี๋ยวก็ไปเอาไก่ตีขึ้น
อุ้ยไม่ได้เด้ของเฮาซื้อมาเด้นี่
เสือกเสือกรถพ่วงทีนี้
ทุกเสียงยากต้องเป็นเสียง
มีการมาเดี๋ยวค่อยไปเอาไกลตีคืนอีกบนสภาพเสือกนี่ พูดไปตายขึ้นหน่อย
เดี๋ยวสิส่งไปที่นี่มาให้ดอก
แต่เอาใส่รถเขาถ้ารถเขาไม่
โอ้ย
เอาแค่เส้นเดียวพอแล้วช่างเอียวไม่ต้อง
เดี๋ยวพอแล้วมันเปลืองของเรา
ไม่นั่นมัด
มัดไปใกล้ๆนี่มัดยังหลายเถอะ
เออมัดทางเดียวกับพ่อเลยวะแม่นบอก
แต่เจ้าของมันก็นั่งนี่เลย
เอาจะมัด
มาจะได้มัน
สิขี้แห้งปานนั้นติ
เออท่านนั่นล่ะมันบ่ตกดอก
แม่นบ่มันกับบ่ลมเลยเนาะ
ตกกูไม่รถเท่าเลยมึงอีหลีอีหยัง
โอ้ยข้าคือ
อืม
โอ้ยมันสิปลิวตกรถอยู่บ่เนาะ
แต่ว่าเขาก็สิลงเดี๋ยว
เอ็งร้องไห้ทำไมฮะ
ร้องไห้อีก
ฮะ ยังอยู่แต่จน
ห้องให้อีกย่านย่านในนางจับรถอะนะ
กูบา
ฮะ
กูบาอยู่ไส
ผู้บ่าวอยู่นี่อยู่โนนสว่างนี่
เอ้ยได้ใครมาลงมึงนี่อีก
จอดโนนสว่างเด้อ
จะดมได้มาเอ้ยผ้าหมอนยัง
จอดโนนสว่างเด้อ
จอดโนนสว่างอัน
ได้ผ้าได้หมอนยัง
มองร้านขี้ร้านขายข้าวอะนะบอกผมหิวข้าวแม่ไหม
เด้
เออ ผมมาได้กินข้าวอยู่วางสิ
หมอนไปเอาหมอนก่อนนุ่นยังไม่ได้หมอนอยู่บนโต๊ะ
เบาๆสาว
หมอนเองล่ะ
เอาร้องทำไม
จะร้องทำไมแค่เขาเอา
พี่อย่าไปตอกย้ำไปจีบ
อีหูบ่เนาะอีหลีบ่
เขาบอกเล่นซื่อๆเด้
อีหลีบ่
ทุกคนดูตะดมนะเด้อ
บ่ฮู้เด้ดิอีหลีบ่เดี๋ยว
ไปเห็นให้เขาห้องไห้เด้อรอบดีดิเห็นให้เขา
หลังไม้เฮา หลังไม้เฮา
อืม
ห้องไห้ได้นี่โอ้
อีหลีบ่
โอ้น้องหน่อยดิ
ย
ผู้ใดเป็นคนเฮ็ดให้ห้องนี่
นี่ตะดมนี่เห็นให้เขาห้องไห้
โอ้น้องหน่อยดิโอ้น้องหน่อยดิเฮ้
โอ้ยร้องทำไม พี่พี่ให้หมอนไปนอนอยู่ พี่ให้หมอนไปนอนอยู่
เอ็นบาปน้องเด้อ
เขามีแต่กอดหมอนข้างนี้นี่มากอดหมอนคิด
ขาดศาสตร์ได้นี่ขาดศาสตร์
ขาด
พอแล้วเช็ดน้ำตาได้แล้ว
เอาบลอบริจาคศาสตร์ให้น้องสิ
ไม่มีที่
เขาพูดอะไรนิดไรหน่อย ให้เป็นร้อง
มามาโอ้พี่
เออกอดนะกอดนะ
โอ้
แล้วพี่จะปลอบใจ
โอ้
ยังก็เลือกสสวะ
ก็ก็
ตะดมเด้อทำให้
มัดแอว
เอา
ร้องไห้อ่ะเออ
มัดแอวเหรอ
เอา
มัดแอว อย่ามัดคอเด้อมัดแอวเด้อ
เออทำไมหนาเด้อ
สมัยหนาเด้อ
กูช่วยเด้อบัดนี้
ซอยหยังซอยนกบอก
เวลาเศร้าของเช้าผิว
เออ
โอ
โอ้ยอยู่ดีไม่แห้ง
้
โอ้ย เนี่ย
ตะดมเป็นคนทำให้ร้องไห้นี่ตะดมไปพูดอะไรเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เรื่องอะไร อีหลีบ่เดี๋ยวนี้
อีหลี
ไปแก้อีหยังเอา
เป็นหยัง
เอาไปจี้
ก็ตะดมแบบพูด
ไปจี้จุดอะไรเนี่ยฮะไปจี้จุดอีหยังนี่
เบิ่งเขาห้องไห้เลย
หาหาไม่มือละหา
เอาเขาไปเฮ็ดเขาไปเฮ็ดอันนั้นให้เจ้าอีกเด้อ
อย่ามาหาห้อง
หืม
โอ้เอาทำไม
เออเขาไปเห็นที่
เฮ็ดแล้วแล้ว
เฮ็ดแล้ว
โอ้บัตรสิบา
ความหักหลัง
ความอะไร
โอ้
เรื่องเมื่อกี้
โอ้
ทำสำเร็จยังยัง เหลืออีกขั้นตอน
มือเท่าเขาบอกอีกแนวไหมมือเท่าเขาบอกอีกแนวหนึ่ง
เก็บไว้ได้สำเร็จ
โอ้โอ้ขึ้นอยู่
โอ้
ในในรหัสที่มากับมาคือ
เอ๊ะ
เอา
ไม่ได้บาปหรอก
นี่ล้างปูนครับเมื่อเช้ามากี่กระสอบ
มาเก้า
เก้ากระสอบครับเก้าร้อย เฮ้ยพันกว่าบาทดิ
พันกว่า
พันกว่าบาท
ตะดมอ่ะยังไม่จบ
มาน้ำตาจะไหล สำนึกไม่ทันน่ะ
เออ
เรื่องไหน
ก็ตะดมนั่นแหละพูด
กระเล่าบอกกระเล่าขี้บอก
ฮะ
เมนบอก
อีหลี
กระเล่าบอก
คนไหน
เอา
อันนี้
เอ้ยยายหมอจะมูเรื่องกันเนาะ
อะไร ไม่อย่างนี้ฮะกูบ่หูเรื่องน้ำเขา
เออ
ตะโดมอ่ะพูดแล้วแกก็ร้องไห้
ทำไม
อืม
ร้องไห้ทำไม
ก็ตอนแรกแกหยุดร้องแล้วตะโดมก็ไปพูดอ่ะ
คนมัน คนมันมีอำนาจอะ เราดิเบิด ฉันได้บอกไปหัวกันเลยนั่นนู่นเนาะ ที่บอกหัวอะไรนั่น
เอาเบาได้ห้องไงมึง
เออ
เอาเอา
เอาบ่อยห้องเอาให้ห้องหายเนี่ย
ยินมาสืบขี้มูกกึดๆถึงห้อง
ไม่ห้องไห้เนี่ยมันหัวหรอว่าหันให้มัน
เป็นยังคือห้อง เอาไปฟังไปเลย เอามาให้มุนีท้ายดอกบอก
ไอ้เนี่ยปลอบใจถือกัน
กอดน้องเลยน้องแม่โอ
เอากอดน้องเนี่ยเอาเอากอดน้องเนี่ย
โอ้ โอ้ มาให้ปลอบใจ
เมียด
มีด
เสร็จเลย
ไม่ร้องนะไม่ร้องมิดสิ
เนาะนอนจะมา
ถ้าแม่ไปดูคลิปนี้เห็นร้องไห้นะเองเสร็จเลย
มิดสิ
กูจะมีดบอกูจะมีดบอ
มิด มิดสิ
มิดสินี่
ยายบอกว่าอย่าให้อย่าให้
ครั้งแรกเลยนะเนี่ยเห็นไอ้นุ่นร้องไห้เนี่ย
เว้ย
เอาจริงๆ
เมื่อไรก็ห้อง
มือนั้นก็ห้อง
เมื่อไรก็ห้อง
มือใดล่ะ
โอ้ยแม่มามืออยากได้ไอโฟนหนึ่ง
อ๋อ
สามมือว่าเศร้าแม่ว่า
ตีนถีบมีดินพองสิ
ประตูเฮียนมูจนไม่ได้เข่ากันเลยนอนควงเลย
ตะดมเปิดประเด็นแล้วครับ
ก็ซื้อให้ก็เลยเขาลำพันก็เลยซื้อให้
อันนี้คือลูกไอายมั้ย ก็เมนคืออายตั้งแต่น้อยๆอะ
ไปกลับบ้าน ขึ้นรถ มาขึ้นรถ
อะไรเดี๋ยวให้
มาแล้ว มาขึ้นรถเปิดประตูแล้วมา
ใจไปกุญแจมอเตอร์ไซค์
นี่พร้อมแล้ว
บ่แม่นเด้คอยนั่งจับมอไซค์อยู่ข้างหลังเด้
ไหนกระเป๋าคอมอ่ะ
อยู่ในนี้เลย
เองไม่ต้องส่งมันหรอกเลยเองส่งแค่นนสว่างพอ
นานอันนี้แหละ
โอ้
เกี่ยวเหตุให้หายอีกแล้ว
ไปพาไปไปซื้อของ
เดี๋ยว เจ้ายังว่าท่านได้เลย แต่ดมเห็นยังนี่
ใหญ่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งรถอาเที่ยงพาไปเบิ่งรถอาเที่ยง
พาไปเบิ้งสร้าง
อืม
พาไปเบิ่งสร้างเดี๋ยวไอ้พาไปเบิ่งสร้าง
อู้
อืม เดี๋ยวซื้อตุ๊กตาให้เล่นนะ
เอ้ยเกี้ยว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 
ก็ถ่ายเล่นนะ
ไม่ร้องนะ
คิ้วคิ้วคิ้วไม่ร้องนะ
เห็นโทรศัพท์เขาอีกเครื่องนึงอยู่นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูช้าง
พาไปดูช้างอู้อู้ตุ๊กแกตุ๊กแก
ชอบอะไรอ่ะ
อู้ อู้ตุ๊กแกตุ๊กแกอู้
เอาคิตตี้ไหม
อะโตโตตาเอ
วุ้น
อะตาเอ
วุ้นเด้อส่งนมให้น้องเด้อ
สู้สู้ สู้สู้นะ
น้องห้องส่งนมให้น้อง
อย่าร้องไห้นะน้องรัก
ส่งนมให้น้องเด้อนี่น้องกินนม
สู้ๆนะ
พี่วุ้นชงนมให้ลูกด้วย
อายุเท่าไหร่น้อง อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้ ห้องไห้ไม่ได้บุญไว้
ไปไปปักตีเดี๋ยวเสียหายอีก
แจ๊บหมวกแจ๊บหมวก
อย่าปล่อยไว้กลางทางด้วยล่ะ
ปล่อยไว้นนสว่าง
ไม่ได้พี่ประตูไห้เดี๋ยวเข้าไปเฮ็ดเหตุให้เราเด้อ
ไปบายบาย
ไหนยังไม่สีหัวได้บัด
โอเค ครับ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 
บ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้ยเอาคลิป
ไปเดี๋ยวตามไปเด้อ นี่จะไปไหนไปบ้านเลยบ่ เคเดี๋ยวตามไปบ้านแม่ไหนนี่ข้างในหรือข้างนอก ไป หลังนู่นใช่ไหมหลังข้างนอกนู่นนะ เออเออเออ โอเค เดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย ไปแล้วครับกลับแล้ว ขอบคุณทีมงานทุกท่านครับ ขอบคุณทุกคน ไปแล้วครับเสียดม มา
ฝากหน่อย
ยี่มีน้ำชาด้วย
ไม่กินให้มันหมดล่ะ
ไปแล้ว
บ๊ายบาย
ไปแล้ว
จะไปใส่น้ำคำอ่ะ
ไปกันเขาว่าปลาโป่งงานช้าง
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บายบายสวัสดีครับ